สวัสดีครับอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับวันนี้กะนะครับได้สั่งขี่ไก่มาลงพี่น้องเด้อนะครับสำหรับผู้ใดอยากนะครับกำลังสิปลูกมันนะครับปลูกหยังนะครับก็สั่งได้นะครับผม นะครับทั่วภาคอีสานนะครับผม ขี่ไก่นะครับ อันนี้เอามา สองพัน ลูกพวกหนึ่งมันมี สองพัน สองพัน กว่าลูกนะครับ ขี่ไก่นะครับผสมแกบนะครับ เบียดพุ่นเลยไอ้เบียดทั้งพุ่นเลย นั่นละเดี๋ยวตรงก่อนก็ได้ อันนี้เขากะส่งนะครับผมทั่วประเทศแล้วพี่น้องสำหรับขี่ไก่นะครับขี่ไก่แกบนะครับ ขี่ไก่ผสมแกบ พอเลยพอแล้ว พอพอเบียดไปทางพุ่นน้อยหนึ่งเดินหน้าน้อยหนึ่งเออเออละ อีกจักน้อยอีกจักน้อย ไปอีกน้อยหนึ่ง เดี๋ยวที่ถอดออกนะครับ พอพอ โอเค อันนี้สองพันลูกนะครับ ขี่ไก่สุพรรณนะพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้ ต้อนรับ เอฟ ซี อูไพฑูรย์การเกษตรสั่งได้นะครับราคากันเองนะครับ ถ้าผู้ใดอยากได้ขี่ไก่นะครับช่วงนี้สิปลูกมันกันแล้วนะครับ นะครับถ้าเฮาบ่เอาหลายคนเฮาก็รวมๆกันก็ได้เด้อครับเด้อ นะครับพวกนึงก็ สองพัน กว่าลูก จากสามเจ้าพละห้าหกร้อยก็ได้นะครับ อันนี้พวกผมก็เอามา สามสี่ เจ้านะครับเด้อ จังรวมกันมาแล้วก็มาเอารถลงรถแต่ทั้งที่แหละ ผู้เอาผู้ใดหน้าใกล้กันเดาหลายก็ไปดำมันเลยก็ได้นะครับ ก็ถอยหลังตัว ดับเครื่องรถลูกพี่ นะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วก็สิไปดำนะครับเด้อเดี๋ยวพักพี่น้องเขาไปเบิ่งดำตัว นะครับส่งทั่วประเทศไทยกันนะครับ เอฟ ซี อูผมนะครับที่ผู้ใด นะครับติดตามเขาก็สั่งได้นะครับ นะครับถ้าเขาไปหลายๆคนเขาก็ ไปโยนลงจังซี่แหละครับ ถ้าเขาขี้คร้านโยนเขาก็ดำเลยก็ได้แต่ว่ามันสิเมื่อยบ่จักหน่อยนะครับ ตัวนี้ บักซักนับถือว่าละทางมึง
ครับน้ำกับบ่มี
มึงนับให้มันนำเด้อนน
เข้ากันหาเติมไปใส่เขาให้ เขาแม่งถึงครูบอกไปประชุมให้ลูกอีกโอ้
นี่นะครับ เขาเจ้าสิมาขนเอาที่หลังนะครับเด้ออันนี้พันลูกนะครับตัวนี้ นะครับเพิ่น สั่งผู้ละห้าร้อยนะครับตัวนี้ พันลูกนะครับ เอาออกแล้วสองร้อยนะครับบนข้างบนที่พี่น้องที่เห็นนะครับนะครับ เอฟ ซี อูไพฑูรย์นะครับผมสำหรับผู้ใดอยากได้นะครับสั่งได้นะครับ เดี๋ยวที่นะครับไอ้เราติดทีมงานเขาที่ไปส่งเองนะครับ ทั่วประเทศนะครับ แถวกาฬสินธุ์อุบลนะครับ มุกดาดอกอาหารสั่งอูเฮาได้ครับหนองคงหนองคายสั่งได้เบิดได้อพี่น้องเด้อ นะครับผม หลายเติบได้พี่น้องพันหนึ่งบ่หน่อยดิ พุ่นน่ะพ่วงบ่แม่นพ่วงน้อยๆนะครับเพราะ ขี้ไก่นะครับผมถุง ยี่สิบกว่าบาทพี่น้องนะครับ นะครับ ขี่ไก่สุพรรณบุรีเด้อพี่น้องเด้อนะครับส่วนมากครับพุ่นละครับสุพรรณบุรีชัยนงชัยนาทนะครับที่เขาเจ้ามันโละ กันนะครับ ขี่ไก่ถุงอัดเม็ดนะครับ เดินหน้าไม้ก็ได้ตัว เดี๋ยวเดี๋ยวฝาท้ายมาที่ก่อเด้ ฝาท้ายฝาท้ายก่อ เดินหน้าไม้ก็ได้ไอ้ บอกเราลงดำไม้ก็ได้ตัวแล้วก็ถอยเวียงออกอีกก็ได้ นะครับ โอ้มันติดขัง ลงดำไม้ก็ได้ จังเวียงมาทั้งปีอีกก็ได้ ขึ้นโดนบ่นี่ บ่โดนที่เนาะ
เกือบแล้ว
<laughs> ครับ ได้แล้วก็ตีรถไปมุกดาหารต่ออีกนะครับ แถวแถวมองผมไปติดเครื่องยนต์มันนะครับ เอฟ ซี เฮาสั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ ขี้ไก่นะครับแล้วลงดำไม้ก่อน เดินหน้าเดินหน้า
วางลง เดินหน้าถอยเสียบตูดทำไมได้ปะ
เดินหน้าเอาเอาลงก่อนแล้วก็เดินหน้าไหมไหมเดินหน้าเราเสียบท้ายไหม นะครับ
วางลง
เหลือหลายเด้พี่น้อง พันลูกว่าไม่หน่อยๆเด้ พุ่นน่ะ มันก่อข้างสิ มันบ่ไหลลึกๆลงแล้วเนาะ บ่ลงแล้วก็เสียบไหม
บ่ลงมันน่ะ เอาดำมาไหม
ลงแล้วเสียบไหมนาย เปียถอยมาเลิกๆรถ เออ มันก่อแล้ว
เอาลงเดินหน้ามาไหม
ดีนะดินยังแข็งเลยหญ้ามันไหล ดินถมไหม
เดินหน้าไปก่อนให้มันลงนี่แหม่จะจูบจูบที่ไหน
<laughs> มันได้งับ เดี๋ยวดำไหมพี่น้องนะครับกองบ่หน่อยได้นี่พัน พันลูกนะครับ ยาวเลยยาวเลย
ขยาวได้ปะ
เขย่าเขย่า น้ำหนักมันอยู่หนาพุ่นดิ
ลงอยู่ลงอยู่ เอกเอก
เขย่าอีก แล่นเบิ่ง
เดินหน้าถอยหลังเอา มา
อย่าเบรกกึก
เอกเอกเอก
โอ้เหนียวเนาะ
มา เอกเอก มันเหลือแต่อยุเทิงคุณน่ะ ประมาณสองร้อยอยู่ดอก เดินหน้าถอยหลังเอา
ดำสุดแล้วบ่น
มามามา ลงอยู่ลงอยู่เอาอีกเอาอีกลงอยู่ เอา
บ่ลงดอกต้องเคลียร์ลง ต้องเคลียร์ลง ข้างๆมันติดข้างมันติดขอบมันนะ
ติดคอติดคอบอล
มันติดขอบบ่ลงดอกบ่ลงดอก เดี๋ยวขึ้นไปเคลียร์จากเขา พี่น้องได้ไปเบิ่งในบ้านต่อย้อยมาเอาเรื่อยๆนี่ก็นะครับ สามร้อยถุงพี่น้องเด้อนะครับเป็น สามร้อยถุง นะครับนี่แหละพี่น้องหลายๆคนนะครับ ไอ้รวมกันมาเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับพวกหนึ่งกับสองพันก็ลูกนะครับสองพันเอ็ดสองพันสองไปได้อยู่กะหลายๆเจ้ารวมกันพุละห้าร้อยพุละสี่ร้อยสามร้อยพุละร้อยนะครับหมู่บ้านหนึ่งกะ สี่ห้าเจ้าหรือจะผู้ใดเอาหลายกะนะครับเอาเป็นพันกะนะครับเพิ่นก็ดำให้เลยนะครับแต่ว่าถ้ารวมๆกันมันดำบ่ได้หรือว่าที่ดำก็ได้นะครับ แล้วก็จังไปโยนขึ้นรถ รถตีแตนแต่ว่าส่วนมากเขาโยนแบบนี้มันสำบายกว่ากันนะครับเด้อ นะครับแล้วที่พาพี่น้องเบิ่งจักหน่อยนะครับ ให้พี่น้องโยนจังซี่เลยนะครับ ถ้ามันสูงแล้วก็ขึ้นดัก แกงวานแล้ว ก็ปวดโซ่แล้วเจียว